ตั้งใจดูกันให้ดีๆนะคะ ท้ายคลิปมีคำถามค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเจาะลึกเครื่องเซ่นไหว้ประเพณีแซนโนตาค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชนันอุราเลิศ รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงภัทราพรนาคพันธ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ผู้รู้เกี่ยวกับเครื่องเซ่นไหว้ประเพณีแซนโนตากันค่ะ
ที่หมู่บ้านแสงอรุณ ตำบลสนู อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
นะคะเราก็มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปในหมู่บ้านกันนะ
นี่นะคะคือหมู่บ้านที่เราจะมาค่ะ
นี่คือผู้รู้ที่เราจะมาสอบถามนะคะ
เราจะเริ่มคำถามนี้นะคะ ของคาวมีอะไรบ้างคะ
ไก่ย่างทีนี้
ของหวานมีอะไรบ้างคะ
ของหวานก็ ขนมข้าวต้มมัด เอ่อขนม ต่างๆตาม
แล้วผลไม้มีอะไรบ้าง
ผลไม้ก็มีหลายชนิดมี ข้าว มี ถั่ว
ภาชนะที่เราใส่
ใส่อีสานเขาเรียกกระบุง
เครื่องเซ่นไหว้มีความหมายว่าอะไรบ้าง
ความหมายของการเซ่นไหว้ ตั้งแต่บรรพบุรุษเคย ทำมานี้ มีความเชื่อกันอย่าง ที่เคยเชื่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวทั้งสี่เผ่า โดยเฉพาะเผ่าเขมร ฝั่งทางอีสาน
เครื่องเซ่นไหว้ของโบราณกับของปัจจุบันต่างกันอย่างไรคะ
ก็ต่างกันก็ เมื่อก่อนมันมีแต่ข้าวต้ม มัด พวกไก่ย่าง เมื่อก่อนผลไม้มันก็ไม่ค่อยมีก็เลย มาประยุกต์ใช้
แล้วน้ำต้องมีอะไรบ้าง
น้ำอ่ะน้ำก็มีน้ำเปล่า น้ำแอลกอฮอล์มีหวานนี้แหละ น้ำแดง
แล้ว
หกโมงเย็น ไป ถึงประมาณสองทุ่ม
ค่ะ
และนี่ก็คือการสัมภาษณ์ของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะว่าเรามีคำถามที่จะถามทุกคนอยู่
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
หนึ่ง ของคาวของหวานมีอะไรบ้าง จงยกตัวอย่าง สอง เครื่องดื่มมีอะไรบ้าง จงยกตัวอย่าง สาม เครื่องเซ่นไหว้ของโบราณกับปัจจุบันต่างกันยังไง